และนี่ก็คือมุ้งใหม่ของเรานะครับ นี่ใหญ่โตมโหรีมากนะครับนี่ผมจะพาไปดูวิธีการประกอบนะครับว่ามันมีขั้นตอนการประกอบยังไงเผื่อพี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากได้ไปใช้งานที่บ้านกัน เอาละครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับว่าอุปกรณ์เนี่ยได้มาครบทุกชิ้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูกันนี่นะครับชิ้นแรกเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีทั้งหมดกี่ชิ้น โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดโอเคเอาละครับมาเช็คอุปกรณ์กันนะครับก็จะมีเหล็กยาวนี่ทั้งหมดนะครับสิบสองชิ้นก็อันนี้นะครับไล่ลงมาก็สิบสองชิ้นเหมือนกันแล้วก็มีอันนี้สี่ชิ้นแล้วก็ตรงนู้นนะครับมีทั้งหมดแปดชิ้นอุปกรณ์ครบนะครับตามที่ใบคู่มือเขาให้มาอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการประกอบกันคือว่าเราอ่านภาษาจีนไม่ออกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะทำตามคู่มือนี้ก็คือเราจะต้องแบ่งเหล็กทั้งหมดเนี่ยตัวโครงเนี่ยออกเป็นตามภาพนะครับออกเป็นกลุ่มๆแบบนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะได้ประกอบตามนี้ได้ง่ายอย่างแรกเลยก็คือตัวข้อที่หนึ่งนะครับตัวต่อตัวต่อข้อของแต่ละอันนะก็มีทั้งหมดแปดชิ้นนี่ สอง สี่ หก แปดทีนี้เราก็แบ่งตัวตัวที่สองนะครับแบ่งออกเป็นแปดกับสี่ก็แบ่งเป็นอันนี้สี่ ก็อันนี้แปดต่อเลยนะครับข้อสามอันนี้สองอันนี้สี่ก็ข้อสี่อันนี้สองอันนี้สี่ที่ห้านะครับก็จะเป็นสองกับสี่แล้วก็หกก็คือสองกับสี่อันนี้สอง สี่ สอง สี่ต่อไปเราก็จะประกอบชุดนี้นะครับนี่ชุดนี้กับชุดนี้เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็หมุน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 แล้วก็ต่อซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับแบบนี้นี่ มันก็จะเป็นสามท่อนเอาละครับเดี๋ยวเรามาประกอบสามกับสี่กันนะครับมันก็เหมือนเดิมนี่แบบนี้เราก็หมุนเข้าไปแบบนี้เหมือนเดิมเลยนะครับทำไปเรื่อยๆจนครบต่อไปนะครับก็ประกอบห้า หกอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันก็คือเราจะใช้นี่อันนี้เนี่ยแบบนี้ก็ใส่ไปเหมือนเดิมตอนนี้เราก็ประกอบขั้นแรกเสร็จแล้วนะครับนี่ทั้งหมดก็จะมีอยู่ประมาณนี้เลยแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นโครงกัน ครับทุกคนก่อนที่จะไปขั้นต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูโครงกันก่อนนี่โครงตอนนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับอันนี้เป็นพื้นเป็นฐานของมันสำหรับเสาสีด้านนะครับเราก็ใช้อันนี้อันที่ใหญ่ที่สุดนะครับก็จะมีสี่อันเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลย ตอนนี้เราขึ้นโครงแล้วนะครับนี่หน้าตาจะอยู่แบบนี้เลยใหญ่มาก นี่โอเคเดี๋ยวเราก็จะใช้อันนี้นะครับประกอบเข้าไปทั้งสี่ด้าน เดี๋ยวเราจะมากางมุ้งกันนะครับ แล้วก็มีผ้าม่านให้ด้วย นี่ก็เป็นตะขอ นี่เพียบเลยนี่ เอาไว้สำหรับเกี่ยวผ้าม่าน นะครับ ประกอบเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ใหญ่โตมโหรีมากนี่ นี่นะครับ กว้างมาก ข้างในก็คือแบบนี่ แบบนี้เลยนี่ กว้างมาก นี่นะครับ อ่า เนี่ย ใหญ่โตมากแบบสบายเลยนะครับ ความสูงนี่ ก็ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ